สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับของ เมืองลุมเบกนะครับ ประเทศเซาท์ซูดาน นะครับซูดานใต้ของเรานะครับ วันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะครับ ตอนนี้ที่นี่ก็เวลาประมาณ 08:00 นะครับ ถ้าเทียบกับที่เมืองไทยก็ประมาณน่าจะใกล้ๆบ่ายโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเช้านี้นะครับ เรามีกิจกรรมอะไรให้กับกำลังพลนะครับ ให้เขาสื่อ ถึงความรู้สึกนะครับ ถึงความรู้สึกที่เขามาปฏิบัติงานที่นี่นะครับ ของกำลังพลของพวกเรานะครับ ที่เมืองลุมเบกนะครับ กลับไปที่บ้าน เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าเช้าๆตอนรวมแถวเราทำอะไรกันครับ ไปดูกันเลยครับ ครับเช้าๆนะครับ เราก็จะมีการให้กำลังพลนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ ออกมาพูดนะครับ ถึงความรู้สึกส่วนตัวหรือพูดอะไรก็ได้นะครับ ที่ตัวเอง อยากจะพูดนะครับ ให้กับ เพื่อนๆฟังเหมือนเป็นการฝึกให้กำลังพลเนี่ยได้มี ความเป็นผู้นำนะครับ มีการกล้าที่จะพูดที่จะ แสดงความคิดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมยามเช้าแล้วอีกอย่างนึงก็เป็นการที่ทำให้กำลังพลเนี่ย ได้มีความใกล้ชิดกันด้วยนะครับนะ นี่ก็ตอนเช้าของเรานะครับ นี่คนหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมิก
จ่าสิบโทนราวิทย์สมศักดิ์จริงครับ อยู่กองพันทหารช่างที่111ครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆน้องๆครับ ต่างบ้านต่างที่ก็ ต่างนิสัยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ถ้ามีสิ่งไหนให้ผมช่วยเหลือก็ บอกได้นะครับ วันนี้ไม่เลี้ยงออกนะครับ จัดหนักแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน ร่ำรวยอย่างไม่มีเหตุผลนะครับ อะไรก็ขอให้ ต่อไป
ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ยามเช้าของพวกเรานะครับ ที่ผมมีแนวความคิดที่จะจัดขึ้นนะครับ เพื่อให้กำลังพลเนี่ยมี ความกล้าแสดงออกนะครับ ในการพูดคุยนะครับ กับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เป็นการทำให้กำลังพลเนี่ยนะครับ มีความใกล้ชิดกัน นะครับ มีความสนุกสนานนะครับ เป็นกันเองนะครับ นี่ก็เป็น กลอุบายนิดนึงนี่ครับ ที่ทำให้พวกเราอยู่ที่นี่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างเป็นครอบครัวนะครับ ก็เช้านี้ก็เอามาให้ดูมานี้นะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไป
ผมมีเรื่องชี้แจงนะครับ
นะครับ
อยู่สองเรื่องนะครับ
สวัสดีครับ
เรื่องแรกนะครับ เรื่อง เงินสวัสดิการนะครับ ที่ได้เพิ่มเติมของหัวหน้าชุดแต่ละชุดนะครับ ได้คุยกับหัวหน้าชุดแต่ละชุดแล้วนะครับ ว่า เราจะออกเงินตรงเนี้ย